เนี่ยครับ วันนี้ จ่าชินมาเจอลูกตำลึงครับขึ้นเต็มแล้วครับเนี่ยดกมากนะครับ ลูกมีลูกสุกด้วยนี่ลูกตำลึง นี่ครับโอ้โหเหมือนเราปลูกไว้เลยครับเนี่ยขึ้นเป็นราวเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจ่าชินจะเก็บ เอาไปทำแกงครับไม่รู้จะทำแกงอะไรนะไปดูเมนูกัน ไปถามอาจารย์ Google ดูกัน ว่าทำแกงอะไรได้บ้าง ไปติดตามชมกันได้นะครับ ลูกตำลึง นี่คือลูกตำลึงที่เราได้มาครับ เก็บมาไม่เยอะ ประมาณหนึ่งถุงประมาณยี่สิบลูก ก่อนอื่นเราก็เอาลูกตำลึงที่เราได้มาไปล้างก่อนนะครับ นี่ครับ เนื้อย่าง เราไปซื้อมาจากร้านลาบ นี่ ง่ายดี สั่งร้านลาบชิ้นหนึ่ง ได้เนื้อย่าง มาชิ้นหนึ่งครับ ไปแล้วก็ ลูกตำลึงที่ได้มาทุบ ทุบทุบ ทุบให้บุบๆนะครับทุบให้แตก กระเด็น <laughs> เด่น นี่คืออาหารพื้นบ้านของแท้ ทุบกับพื้นบ้าน บางลูกก็แก่แล้วครับเม็ดออกสีแดงแล้ว เราจะผ่าแกะเม็ดออกก็ได้นะ แต่ว่าทำแบบ ไปแล้วก็ ลูกตำลึงที่ได้มาทุบ ทุบทุบ ทุบให้บุบๆนะครับทุบให้แตก กระเด็น <laughs> เด่น นี่คืออาหารพื้นบ้านของแท้ ทุบกับพื้นบ้าน ขยำน้ำเกลือสองสามรอบนะครับ เพื่อให้ความขมมันออกทั้งหมด ก็จะได้ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับ หลังจากขยำน้ำเกลือเสร็จแล้ว ใส่กะทิลงไป ใส่ไปนิดเดียวก่อนนะครับ เพื่อที่จะเคี่ยวพริกแกงก่อน พริกแกงเผ็ดครับซื้อจากเซเว่น ไม่รู้เผ็ด มากหรือเผ็ดน้อยไม่ได้ตำเอง เคี่ยวพริกแกงให้หอมก่อนครับ เห็นไหม เราจะใส่เนื้อย่างลงไปก่อนครับ เอาเนื้อย่างลงไปผัดกับพริกแกงครับกับกะทิ โอ้กระเด็น น้ำล้างพริกแกง มันก็จะ เยอะหน่อยแล้วก็ใส่ตำลึงลงไปนะครับ ใส่ตำลึงลงไปแล้วก็รอให้มันเดือดให้มันสุกแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับ ชูรสน้ำปลา หรือจะใส่รสดีด้วยก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันครับรสชาติจะเป็นยังไง อย่าลืมน้ำตาลครับ ถ้ามีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บครับปกติเป็นน้ำตาลปี๊บให้เราไม่มี เลยน้ำตาลทรายไปเลย หนึ่งช้อนไปเลย เอาไปตัด ขมตัดเค็มเกลือหน่อย เติมกะทิไปด้วยก็ได้ครับ จะได้จวดจวด รอตำลึงสุกแล้วก็ตักออกแล้วครับตอนนี้เราปรุงน้ำ <coughs> ปลา น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ว่า อาจจะเค็มจากเกลือที่เราไปคั้น ลูกตำลึงไปแล้วใส่ชูรสน้ำตาล ตามชอบ เรียบร้อยนะครับ มาชิมกันได้เลย มาชิมกันเลยครับ พอได้อยู่นะครับ แต่ออกขมๆเนี่ย ถ้าใครไม่ชอบขมมากก็ อาจจะเอาไปลวกก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เวลาคั้นน้ำเกลือก็ล้างให้ให้เกลือออกให้หมดครับไม่งั้นมันจะเค็มมาก โอเคครับ